เอาละครับตอนนี้เราทำการพ่นฆ่าเชื้อรถป้องกันโรค โควิด สิบเก้า นะครับให้กับลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่มาใช้บริการที่พลธิพัฒน์นะครับถ้าใครคิดว่ารถตัวเองนะครับ เสี่ยงต่อการ มีมีเชื้อโรคนะครับนะมาเลยนะครับตอนนี้ ที่ร้านเรามีน้ำยานะพ่นฆ่าเชื้อนะครับให้กับภายในรถนะครับ นะฮะ สำหรับรถที่ไม่ได้ไม่อยากจะซักบ่อซักพรมนะครับแต่ว่าป้องกันนะฮะ เชื้อโรคภายในรถนะครับเพดานเพดานได้หมดนะครับอ่านะพ่นพ่นไว้เลยนะครับอ่าโอเค นะฮะ อ่าพ่นพ่นฆ่าเชื้อนะครับอ่าสำหรับรถที่ คิดว่าตัวเองมีความเสี่ยงนะครับอยากจะ ฆ่าเชื้อ ได้ทุกโรคนะครับตอนนี้